ฮ่าไม่ได้ถ่ายไว้เฮ้อ
เสียงมันเหมือนตัวแม่แล้วเสียงเหมือนตัวผู้ ความผูกพันระหว่างควานช้างกับช้างอะค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจักรจี เนี่ย
เปิดอยู่นะ
ฉันถ่ายรูปกระต่ายดีกว่า ผู้ชายของฉันน่ารักดูสิ กระต่ายผู้ชายฉันน่ารัก คุณหนูนามาตอบ
คุณหนูนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ เพราะว่าจะมีความงงนิดนึง เป็นช้างที่เราไม่ค่อยได้สัมผัส ไม่ค่อยได้เห็นน้องดีกว่า อยู่ในพื้นที่เฉพาะแล้วก็ไม่อนุญาตให้คนเข้ามารบกวนนะคะ คุณหมอจะให้เฉพาะพี่ควานที่มีหน้าที่เนาะที่จะเข้าใกล้น้องได้นะคะ <laughs> ฉันขำตัวเองมากเลย1 ขวบ 7 เดือน ขอบคุณพี่ๆที่บอกนะคะ <laughs> คุณขวัญเกล้าใช่ไหมคะ คุณขวัญเกล้าเกือบแล้วนะ ดีนะที่ยังอยู่ในไลฟ์อยู่ ถ้าฟังดิฉันไปก็คือผิด ใครไทยใครพ่นปากเมื่อกี้แน่แพร่เมื่อกี้
สนใจแต่ถุงเหลืองลุงแทน
สนใจแต่ถุงเหลือง ยามวิเศษนะคะ ของพี่ควานนะคะ จะมีประจำตัว สวัสดีสวยๆลูก
โอ้ ย
ค่ะ โอ้ยน่ารักมาก
แล้วลุงแทนก็ช่างคุยกับเขานะ
ลุงแทนอ่ะเป็น